สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจ๊เมาท์เล่าบันเทิงนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องดาราข่าวไหนแซ่บข่าวไหนดีข่าวไหนโดนข่าวไหนดังอย่าลืมไม่ยากค่ะแค่กดติดตามสั่นกระดิ่งกดทั้งหมดไว้เลยนะคะเจ๊เมาจะมาเล่าบันเทิงให้ทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับเจ๊เมาเล่าบันเทิงนะคะที่มาเล่าข่าวแซ่บๆให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเหมือนเดิมเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครติดตามข่าวตามหน้าหนึ่งนะคะเราก็จะได้ยินข่าวเมียหลวงนะคะบุกไปงานแต่งสามีนะคะแล้วก็เอาทะเบียนสมรสนะคะไปให้เห็นชัดๆเลยว่าฉันเนี่ยเมียหลวงนะคะซึ่งเป็นโอ้โหประเด็น Talk of the Town มากๆนะคะแล้วคุณธัญญ่านะคะซึ่งหัวอกเดียวกันนะเนาะเธอก็ส่งกำลังใจไปให้เมียหลวงคนนี้ด้วยข่าวเป็นยังไงเรามาติดตามกันเลยนะคะ จากกรณีคลิปสุดฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะเมียหลวงถือทะเบียนสมรสบุกฉะสามีนะคะแต่งงานกับเจ้าสาวคนใหม่ทั้งที่ยังไม่ได้หย่าจากตนเลยแถมยังอ้างว่าไปเข้าเวรอีกด้านแม่สามีทนไม่ไหวตบผัวลูกชายสั่งสอนกลางงานแต่งจนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ด้านเมียหลวงยืนหนึ่งอย่างดาราสาวธัญญ่าธัญเรศเองณรงค์เองตระกูลนะคะคนที่เข้าใจหัวอกเมียหลวงเป็นอย่างดีก็คงไม่ต้องอธิบายเนาะเพราะก่อนนี้ก็ข่าวดังมากๆนะคะเพราะว่าสามีของเธอเนี่ยเจ้าชู้เหลือเกินนะคะคุณธัญญ่าก็ได้ให้กำลังใจไปยังเมียหลวง แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องจอยและครอบครัวสู้ๆนะคะซึ่งฝ่ายนั้นนะคะก็โพสต์ขอบคุณบอกว่าขอบคุณพี่ธัญญ่ามากๆนะคะไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้รับกำลัง ที่ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้รับกำลังใจจากดาราดังในดวงใจ เทียมเมียหลวงพี่ธัญญ่านะคะโอ้โห ซึ่งก็เป็นประเด็นฮอตๆนะคะโอ้โหแฟนคลับก็ตามมาเมาท์มอยกันแหมคนหัวอกเดียวกันเข้ามาให้กำลังใจกันเนาะก็อย่างว่าล่ะค่ะใครที่ไม่ได้อยู่ในสถานเดียวกันหัวอกเดียวกันจะไปเข้าใจได้ยังไงว่าเวลาที่เราโดนแย่งสามีมันเป็นยังไงใช่ไหมคะยังไงนะคะเจ๊เมาก็ให้กำลังใจทั้งคุณเมียหลวงและกำลังใจคุณธัญญ่านะคะยังไงเราก็ต้องเป็นเมียหลวงยืนหนึ่งต่อไปค่ะ จบคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมค่ะไม่อยากพลาดคลิปดีๆข่าวโดนๆข่าวแซ่บๆของเราดารานะคะอย่าลืมค่ะกดติดตามสั่นกระดิ่งกดทั้งหมดไว้เลยนะคะจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆค่ะ